สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า เราก็จะมาในแนวทางนะคะฮานอยสูตรมัดรวมสามนอยนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะแอดมินให้ไปที่ ศูนย์นะคะ สี่ เก้า สองนะคะ ส่วนชุดเด่นของเรานะคะแอดมินก็จะเจาะไปเลยเนาะก็จะมีเก้า ศูนย์นะคะ หก เก้านะคะแล้วก็จะเป็น ห้า หนึ่งนะคะ ห้า สี่ แล้วก็จะเป็น หนึ่ง สี่นะคะ ห้า เก้าเนาะยังชอบห้าอยู่พี่น้อง แล้วก็จะเป็นหนึ่ง เก้านะคะ ก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์เนาะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกันของเรานะคะก็จะเป็น เจ็ด สองนะคะ แล้วก็จะเป็น สาม สี่เนาะ หก สองนะคะ แล้วก็จะเป็น เก้า สามเนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นหก เก้านะคะ ห้า เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้าเนาะแล้วก็จะเป็นเจ็ด สอง สอง เจ็ดนะคะ ก็อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า